หม้อสุดท้ายพี่น้อง กระทะสุดท้าย กระทะสุดท้าย แต่ป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ เดี๋ยวจะกินกับข้าว กระทะสุดท้ายกำลังอุ่นขนมปังอยู่ สิกินกับ มันคล้ายๆกับหมูกรอบเด้อพี่น้องเด้อ จะว่าแคบหมูมันก็ไม่เชิงจะว่าหมูกรอบมันก็ชิ้น ชิ้นใหญ่เล็กไป แต่คล้ายๆกัน เออในทั้งสองอย่าง แค่หมูติดมันหรือว่าหมูกรอบชิ้นเล็ก อืม ใช้ผัดได้ ทำน้ำจิ้มได้ กินกับก๋วยเตี๋ยวได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบบ่มักมัน ก็คือมันมันหลายนิดนึง พอให้เพ่นเห็ดชิ้นใหญ่ ชิ้นประมาณเท่านิ้วมือ พอมาทอดเสร็จก็ได้ประมาณแค่นี้ อืม มันก็เขาได้เลย หรือว่าผัดใส่ผักเนาะ ใช้เพ่นกับขนมปัง เพราะว่าอะไร ไม่ได้บ่ได้หุงข้าวแล้วก็บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะ อืม ก็ขนมปังเลยพี่น้อง อือฮึ กินกับขนมปังเลย อืม กินกับหยังก็แล้ว กินกับอะไรก็ก็ได้ คันมีน้ำพริกก็แห้งสิ มันจะเพ่นมีอยู่ดีน้ำพริกเดี๋ยว น้ำพริกในตู้เย็นก่อน ดูสิ น้ำพริกอยู่ไหนคะ อืม อืม น้ำพริก นี่ไงน้ำพริก ปลาร้าสับ อืม ปลาร้าสับเดี๋ยวเอาถ้วยมาตัก อืม ถ้วยมาตัก ปลาร้าสับพี่น้อง อะไรก็ไม่พร้อมสักอย่าง อืม นี่ ให้เพ่งกินหลายเทื่อดิอัน <laughs> ปลาร้าสับกับอันขนมปัง <laughs> มันกินได้ อืม ง่ายๆ อร่อยด้วย อืม ไม่ต้องไปยุ่งยาก อืม ก็เหมือนหมูกรอบ หนังมันก็กรอบ เนื้อมันก็กินได้ อืม แซ่บ ก็เป็นแต่หน่อยๆพี่น้อง อืม อืมอันนี้อ๋อไอ้เป็นทอดเหมือนกัน สิบกิโลนะ มันได้ถุงนั่นอีก อืม มันก็มันหน่อยๆเลยพี่น้อง อืม ไม่ใช่น้อยๆนะ บ่แม่นน้อยๆนะคะ สิบกิโลนะ เดี๋ยวเพ่นสิ หาภาชนะมาใส่ไว้ดีๆ คือไม่อยากให้เขา อยากให้เขากรอบตลอดเวลานะ ก็สิแพ็กกิ่งจักหน่อยล่ะ กินข้าวแล้วกัน <laughs> กินข้าวเสร็จก็กำลังสึกหัวเข่าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สึกหัวข้าวอยู่ ขออยากกินข้าวแล้วสิแพ็คให้เบิ่งดอก อืม นั่นแหละ แพ็คแล้วก็จะแจกแถวๆนี้แหละ <laughs> ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ อืม อยู่เยอรมัน ภาค ภาคไหนไม่รู้แหละอืมหาไม่รู้ยังยังไม่รู้ว่าเจ้าของภาคไหนเลย ภาคกลางก็บ่แม่น ภาคเหนือก็บ่แม่น แต่มันตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ <laughs> ภาคกลางเฉียงเฉียง มันอยู่ประเทศไทยกับตะวันออกเฉียงเหนืออุดรก็ได้เนาะ ก็เป็นคนอุดรด้วยเนาะ อุดรบ้านอยู่อุดรนะคะ เป็นคนอุดรอืม แต่มาแซ่บแซ่บอีหลี อืม กินกับหยังก็แซ่บแคบหมูยายเพ็ญ แคบหมูกรอบ มันไม่เชิงว่าแคบหมูไม่เชิงว่าหมูกรอบนี่ หมูกรอบที่กรอบที่สุด แคบหมูที่อร่อยที่สุดอืม เขาว่าเป็นแคบหมูทำเอง มันก็อร่อยที่สุดอืม นั่นแหละอืม แซ่บอีหลีมันก็ขนมปังกับแซ่บ แคบหมูจะเพิ่มมันจะไม่ต้องกินกับข้าวยากเนาะ นี่แหละ